ก็สนุกมากนะคะ ได้มาเรียนของที่ทานแล้วมีประโยชน์อะค่ะ แล้วก็บางอย่างอะนึกไม่ถึงว่าเอามาปั่นแล้วจะกินได้อร่อยแบบนี้ ปกติผักกาดขาวก็จะไปสุกี้เนาะ อันนี้ <laughs> ผักกาดขาวมาในนี้ก็ดีมากเลยค่ะ หวังว่ากลับไปจะได้ทำทานเองก่อน <laughs> ก่อนที่จะทำให้คนอื่นทาน แต่อร่อยมากค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ตัดสินใจมาเรียนเพราะว่าอยากจะมาแบบรู้เทคนิคด้วย แต่ว่าชอบชอบตรงที่ว่าได้มาทำของที่มีประโยชน์เพราะว่าเตรียมจะทำทานเองด้วยค่ะ ที่ชอบก็คือโรซี่เพราะว่ามันมีกลิ่นสตรอเบอรี่หอมๆ
ประทับใจค่ะ เพราะตอนที่มาก็ blank เลย ไม่มีอะไร ก็มากินก็เอออร่อยดีค่ะ รู้สึกว่าน่าจะดีกับสุขภาพเรานะ <laughs> ตอนนี้ค่ะ ก็ชอบ Forest เนี่ยค่ะ ถูกใจมาก
จริงๆ คือชอบทุกรสเลยอะค่ะ เพราะว่ามันกินง่ายทุกรสทั้งที่แม้จะเป็นแบบ forest ที่แบบว่าผักเยอะๆอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบกินแล้วมันลำบากหรือมันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบอร่อยอร่อยทุกรสเลยอะค่ะ เลือกไม่ถูกเลยเพราะชอบหมดเลย
ก็นี่เป็นคลาสที่สองก็ไม่ผิดหวังเหมือนเดิมสนุก แล้วก็ได้ของมีประโยชน์ไป ก็ก็รู้สึกจะชอบ Forest เหมือนกัน เพราะว่าประทับใจตรงที่ว่าเออผักมันไม่เหม็นเขียวเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็จริงๆชอบสกายสีสวย
เป็นคนไม่ค่อยถ่ายอะค่ะ ที่มานี่ก็อยากรักษาสุขภาพ แล้วก็เอาไปขายด้วย ชอบก็คือสกายกับแอมเบอร์ค่ะ อร่อย